เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึกในห้องพักของแอร์สาวฟิลิปปินส์ชื่อมาเรีย เธอสะดุ้งตื่นหัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นชื่อคนโทรเข้า ชีคัตซานจากดูไบชายผู้เคยขอเธอแต่งงานด้วยเงิน5 ล้านดอลลาร์ มาเรียถอนหายใจยาวมือสั่นเล็กน้อย เธอกดปุ่มปิดเสียงปล่อยให้โทรศัพท์สั่นอยู่บนโต๊ะหัวเตียง เสียงฝนตกนอกหน้าต่างดังคลอเบาๆเหมือนเตือนให้ระวังอะไรบางอย่าง เธอนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนลุกไปเปิดไฟ ห้องพักเล็กๆในคอนโดใจกลางมะนิลาเต็มไปด้วยกลิ่นกาแฟค้าง ข้างเตียงมีชุดเครื่องแบบสายการบินยังพับเรียบร้อยในกระเป๋าเดินทาง พรุ่งนี้เธอต้องบิน flight ไปดูไบ flight ที่เธอเกือบจะขอยกเลิกเพราะกลัวจะเจอเขาอีกครั้ง แต่บริษัทไม่อนุญาตการบินคือหน้าที่ของเธอ มาเรียมองกระจกเห็นเงาตัวเองในชุดนอนสีขาว ใต้ตาบวมจากการร้องไห้เมื่อคืน เธอพึมพำเบาๆ ฉันเลือกถูกแล้ว3 เดือนก่อนชีฮัตซานคือเจ้าชายในฝันของเธอ เขาพบเธอครั้งแรกบนเครื่องบินเส้นทางจากดูไบไปลอนดอน เขานั่งในชั้น First Class ยิ้มให้เธอทุกครั้งที่เดินผ่าน หลังเที่ยวบินนั้นเขาส่งของขวัญหรูมาให้ กระเป๋าแบรนด์ดังโทรศัพท์ใหม่ และสร้อยทองคำ เพื่อนร่วมงานของเธอแซวว่าเธอโชคดีเหมือนถูกลอตเตอรี่ แต่สิ่งที่เริ่มต้นจากความโรแมนติกกลับกลายเป็นฝันร้าย ชีคัตซานเริ่มโทรหาทุกวันถามว่าเธออยู่ที่ไหนกับใคร เขาส่งคนไปตามที่คอนโดเพื่อคุ้มกันตามคำพูดของเขา มาเรียเริ่มรู้สึกกลัว เธอไม่อยากถูกครอบครองเหมือนสิ่งของ แต่ก็กลัวว่าการปฏิเสธจะทำให้เขาโกรธ คืนหนึ่งเขาเชิญเธอไปที่คฤหาสน์ในดูไบ งานเลี้ยงใหญ่มีนักธุรกิจและคนดังมากมาย เขาคุกเข่าต่อหน้าแขกทุกคนพร้อมแหวนเพชรเม็ดโต แต่งงานกับฉันมาเรียเสียงเขานุ่มแต่เด็ดขาด ทุกคนรอคำตอบเธอยิ้มฝืนแล้วส่ายหัว ฉันยังไม่พร้อมเธอกล่าวสั้นๆ ก่อนเดินออกจากงาน หลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โทรศัพท์เงียบหายแต่สายตาที่มองตามเธอบนเครื่องบินกลับมากขึ้น บางคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนกลับรู้ชื่อเธอรู้ที่อยู่ เพื่อนร่วมงานชื่อแอนนาเตือนเธอ มาเรียเธอกำลังเล่นกับไฟ แต่เธอยิ้มตอบฉันไม่ทำอะไรผิด2 สัปดาห์ต่อมามีจดหมายไม่มีชื่อผู้ส่งถูกสอดใต้ประตู กระดาษมีกลิ่นน้ำหอมของผู้ชาย ข้อความเพียงสั้นๆ ไม่มีใครปฏิเสธชีคฮัสซานได้ เธอฉีกมันทิ้งทันที แต่หัวใจกลับสั่นไม่หยุด เธอเริ่มล็อกประตูแน่นทุกคืนปิดม่านสนิท แม้กระทั่งเสียงรถผ่านหน้าต่างก็ทำให้เธอสะดุ้ง วันก่อนเดินทางเธอไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด แม่ถามว่าลูกยังคุยกับเขาไหม มาเรียเพียงยิ้มจางๆแล้วเปลี่ยนเรื่อง เช้าวันเดินทางเธอสวมชุดยูนิฟอร์มสีแดงเข้ม ใบหน้าถูกแต่งแต้มด้วยรอยยิ้มฝืนๆ เธอมองตั๋วเครื่องบินในมือเหมือนถือชะตากรรมของตัวเอง ในสนามบินมีกลุ่มชาย3 คนแต่งสูทสีดำเดินผ่าน หนึ่งในนั้นหันมามองเธอแล้วหันกลับอย่างรวดเร็ว กลิ่นน้ำหอมแบบเดียวกับในจดหมายลอยมาแตะจมูก มาเรียกลั้นหายใจพยายามไม่ให้ตัวเองแสดงพิรุธ เธอเดินเข้าเกตด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ภาวนาให้เป็นแค่ภาพหลอนจากความกลัว บนเครื่องบินเธอทำงานเหมือนปกติ แต่ทุกครั้งที่เปิดประตูห้องโดยสารเธอมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง ผู้โดยสารส่วนใหญ่หลับมีเพียงชายคนหนึ่งในชั้น First Class ที่ยังตื่น เขาสวมแว่นกันแดดแม้ในห้องโดยสารที่ไฟหรี่ แต่เมื่อเธอเสิร์ฟเครื่องดื่มเขาเอ่ยขึ้น ชีคัตซานฝากความคิดถึง แก้วในมือเกือบหล่น เธอกัดริมฝีปากแล้วเดินหนีไปที่ห้องครัวท้ายเครื่อง มือสั่นเทาใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก แอนนาเข้ามาจับมือเธอ เกิดอะไรขึ้นมาเรียหน้าซีดเลยนะ ไม่มีอะไรฉันแค่เหนื่อย เธอตอบเสียงแผ่ว เมื่อเครื่องบินแตะรันเวย์ที่ดูไบ มาเรียรู้ทันทีว่ามีคนรออยู่ ชายชุดดำสองคนถือป้ายชื่อของเธอหน้าทางออกผู้โดยสาร เธอพยายามหลบไปอีกทางแต่พวกเขาเห็นแล้ว คุณมาเรียใช่ไหมครับ น้ำเสียงสุภาพแต่ดวงตาเย็นชา มีรถของชีคมารับครับ ฉันไม่จำเป็นต้องไปไหน เธอพูดพลางถอยหลัง ผู้โดยสารรอบข้างหันมามองแต่ไม่มีใครช่วย หนึ่งในชายชุดดำหยิบโทรศัพท์ออกมา หน้าจอแสดงภาพแม่ของเธอที่บ้าน เราจะไม่ทำร้ายใครถ้าคุณขึ้นรถด้วยดี น้ำเสียงเรียบเย็นจนหัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอจำใจเดินออกจากสนามบินไปกับพวกเขา รถเบนซ์สีดำเงาวับจอดรออยู่ข้างนอก ประตูเปิดอัตโนมัติเสียงลมร้อนจากทะเลทรายพัดเข้ามา ในรถมีเพียงคนขับและกล้องวงจรขนาดเล็กตรงมุม ไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่ดังต่ำ มาเรียก้มหน้ามือกำสร้อยคอแน่นจนเล็บจิกผิว ระหว่างทางเธอเห็นพระอาทิตย์กำลังตกหลังเนินทราย สีทองส่องกระทบกระจกเหมือนเปลวไฟกำลังลุก เธอรู้ว่ากำลังถูกพาไปที่คฤหาสน์ของชีคอีกครั้ง ถ้าฉันหายไปแม่จะรู้ไหม เธอคิดในใจ เธอเหลือบมองโทรศัพท์ที่โดนยึดไป ภายนอกทุกอย่างเงียบเกินจริง รถจอดสนิทหน้าประตูคฤหาสน์หินอ่อนสีขาว รั้วสูงปิดแน่นรปภ.ถือปืนยืนสองข้าง เธอก้าวลงจากรถเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัดเจนในความมืด ประตูบานใหญ่เปิดช้าๆ กลิ่นน้ำหอมเดิมลอยมาแตะจมูกอีกครั้ง และเสียงหนึ่งดังขึ้นจากในเงามืด ยินดีต้อนรับกลับบ้านมาเรีย หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ก่อนเธอจะเห็นเงาร่างสูงในชุดขาวเดินออกมาพร้อมรอยยิ้ม ชีคัตซานยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความหลงใหลและอันตราย ครั้งนี้เธอจะไม่หนีอีกต่อไป เสียงประตูปิดดังปังตามหลัง และนั่นคือเสียงสุดท้ายที่เพื่อนร่วมงานของเธอได้ยินจากเธอในคืนนั้น ประตูคฤหาสน์ปิดลงอย่างหนักหน่วง เสียงสะท้อนดังลั่นไปทั่วโถงหินอ่อน มาเรียยืนนิ่งมือกำกระเป๋าไว้แน่น หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด ชีคัตซานเดินเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขานิ่งเกินจริง ฉันรอเธอมานานมาก เขาพูดช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความเป็นเจ้าของ เธอก้าวถอยหลัง กลิ่นน้ำหอมเข้มข้นจนแสบจมูก พื้นหินเย็นเฉียบจนเท้าแทบชา ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่ เธอพึมพำเสียงเบา ชีคหันไปพยักหน้าให้ชายสองคนข้างหลัง พวกเขาเปิดประตูอีกบานที่อยู่ด้านใน ไปพักก่อนมาเรียเสียงเขานุ่มแต่เด็ดขาด เราจะคุยกันตอนเธอสงบลง เธอถูกพาไปตามทางเดินยาว ผนังประดับภาพเขียนของหญิงสาวหลายคน ทุกภาพมีรอยยิ้มที่ดูเศร้า สายตาของพวกเธอเหมือนจ้องมองตาม ห้องพักที่เธอถูกพาเข้าไปหรูหราเกินคาด ผ้าม่านกำมะหยี่สีทองปิดหน้าต่างแน่น เตียงใหญ่ปูด้วยผ้าปูสีขาวสะอาด แต่ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ประตูปิดลงพร้อมเสียงล็อกจากด้านนอก มาเรียพิงกำแพงหัวใจสั่นไหว เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่การต้อนรับ แต่มันคือการกักขัง เธอเดินสำรวจห้อง พรมหนานุ่มแต่เหมือนซ่อนเสียงก้าวเท้า ในห้องน้ำมีขวดน้ำหอมแบบเดียวกับที่เขาใช้ กลิ่นนั้นทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว บนโต๊ะมีกล่องไม้เล็กๆ ภายในมีจดหมายเขียนด้วยลายมือผู้ชาย ฉันสัญญาเธอจะไม่ต้องกลัวอะไรอีกถ้าอยู่กับฉัน เธอขยำกระดาษนั้นแล้วโยนลงพื้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ หญิงสาวชาวฟิลิปปินส์อีกคนเดินเข้ามา ฉันชื่อลิซ่า ฉันดูแลคุณได้ทุกอย่าง สายตาเธอดูอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความกลัว มาเรียถามทันทีที่นี่คือที่ไหนกันแน่ ลิซ่าหลบตาคฤหาสน์ของท่านชีคค่ะ คุณจะอยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะบอกว่าไปได้ แล้วถ้าเขาไม่พูดแบบนั้นล่ะ คำถามนั้นทำให้ลิซ่าชะงัก ไม่มีใครเคยได้ยินคำว่ากลับบ้านจากที่นี่ มาเรียเย็นวาบไปทั้งร่าง เธอรีบเดินไปเปิดหน้าต่างแต่ถูกล็อกจากด้านนอก กระจกหนาทึบจนไม่เห็นอะไรเลย เหลือเพียงเสียงลมทะเลทรายพัดหวิว คืนนั้นเธอแทบนอนไม่หลับ เสียงฝีเท้าคนเดินนอกห้องดังเป็นระยะ บางครั้งมีเสียงเหมือนใครกระซิบข้างกำแพง เธอหลับตาแน่นภาวนาให้เช้าเร็วที่สุด รุ่งสางลิซ่านำอาหารเช้ามาให้ ข้าวต้มร้อนกับน้ำผลไม้สีแดงเข้ม มาเรียไม่กล้ากิน เธอต้องกินนะ ลิซ่าพูดเสียงสั่น ไม่งั้นพวกเขาจะโกรธ มาเรียฝืนกินเพียงสองคำ รสชาติแปลกจนลิ้นชา เธอวางช้อนลงแล้วถามเสียงเบา เธออยู่ที่นี่มานานหรือยัง ลิซ่าก้มหน้า4 ปีแล้ว ฉันเคยเป็นพนักงานต้อนรับเหมือนเธอ เสียงของเธอสั่นและแห้ง ฉันก็เคยคิดว่าจะได้กลับบ้าน หลังจากนั้นลิซ่าเงียบไป เธอเหลือบมองกล้องวงจรตรงมุมห้อง แล้วพูดเบาแทบไม่ขยับปาก คืนนี้ถ้าได้ยินเสียงเคาะ3 ครั้งอย่าพูดอะไรแค่ฟัง หัวใจมาเรียเต้นแรง เธอพยักหน้าโดยไม่เข้าใจทั้งหมด เมื่อประตูปิดลงเธอรู้สึกเหมือนทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา แม้แต่ลมหายใจก็ไม่กล้าออกแรง ตลอดวันนั้นเธอไม่ได้เห็นชีคอีก แต่เสียงของเขาถูกเปิดผ่านลำโพงในห้อง ฉันทำเพื่อความรักเท่านั้นมาเรีย เธอไม่ต้องกลัวทุกอย่างอยู่ในมือฉัน น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่แฝงความเย็นชา เธอพยายามตะโกนเรียกลิซาแต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมทะเลทรายที่ดังครืนเหมือนคำเตือน ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ตกค่ำไฟในห้องเริ่มกระพริบ เธอได้ยินเสียงเหมือนใครเคาะเบาๆ หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง หัวใจเธอแทบหลุดจากอก เธอเดินไปชิดกำแพงด้านซ้าย เสียงกระซิบดังลอดออกมา คืนนี้เขาจะพาเธอไปห้องพิธี อย่ามองตาเขาอย่าพูดอะไรทั้งนั้น เสียงนั้นขาดหายไปทันที มาเรียถอยกลับนั่งพิงกำแพงมือสั่นเทา ห้องเริ่มมืดลงจนแทบมองไม่เห็นอะไร แต่เธอได้ยินเสียงประตูเปิดออกช้าๆ ชีคัตซานยืนอยู่ตรงประตู สวมชุดขาวทั้งตัวดวงตาส่องแสงในความมืด มาเรียถึงเวลาแล้ว เธอส่ายหัวฉันไม่ไปไหนกับคุณ เขายิ้มบางๆแล้วหันไปพยักหน้า ชายสองคนเดินเข้ามาจับแขนเธอแน่น เธอดิ้นสุดแรงแต่ถูกลากออกไป กลิ่นธูปแรงจนแสบจมูก ทางเดินในคฤหาสน์ยาวและเงียบ เพดานสูงประดับโคมไฟระย้า แสงไฟสะท้อนพื้นหินจนเหมือนน้ำ แต่ทุกย่างก้าวของเธอหนักเหมือนเดินเข้าสู่หลุมฝังศพ พวกเขาพาเธอเข้าสู่ห้องกว้างมีผ้าม่านสีทอง ตรงกลางมีแท่นหินกลมคล้ายแท่นบูชา รอบๆจุดเทียนหลายสิบเล่มกลิ่นไม่ของขี้ผึ้งคลุ้งทั่วห้อง ชีคัตสารยืนอยู่ตรงปลายแท่น คืนนี้เราจะผูกพันกันตลอดกาล เสียงเขาดังสะท้อนรอบห้อง ชายชุดดำยืนเรียงข้างกำแพงเหมือนเงา มาเรียสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ฉันไม่ตกลง เธอพูดเสียงดัง เขาหัวเราะเบาๆ เธอไม่มีทางเลือก จากนั้นเขาหยิบกล่องเล็กจากกระเป๋าเสื้อ ภายในมีแหวนเพชรเม็ดเดิมที่เคยใช้ขอเธอแต่งงาน เขาสวมมันลงบนนิ้วของเธอ โลหะเย็นเฉียบจนเจ็บ แสงไฟสะท้อนเพชรจนแสบตา ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว มาเรียสะบัดมือแต่แหวนไม่ขยับ มันแน่นราวกับฝังอยู่ในผิว เธอกรีดร้องแต่เสียงกลับเบาเหมือนถูกกลืน ชีคยื่นมือมาลูบผมเธอเบาๆ พักผ่อนเธอรักของฉัน เขาพยักหน้าให้ชายสองคนพาเธอกลับห้อง เธอถูกลากผ่านทางเดินอีกครั้ง เทียนดับทีละเล่มเหมือนมีใครปิดไฟตามหลัง เมื่อกลับถึงห้องลิซ่ารออยู่แล้ว เธอสวมแหวนแล้วใช่ไหม เธอถามเสียงเบา มาเรียพยักหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด มันถอดไม่ออกลิซ่า มันเหมือนร้อนอยู่ในผิวฉัน ลิซ่ามองรอบห้องอย่างระวัง แล้วกระซิบใกล้หู ทุกคนที่ใส่แหวนนั้นไม่มีใครออกไปได้อีกเลย มาเรียชะงักหัวใจแทบหยุดเต้น เธอหันไปมองแหวนที่นิ้วมันเรืองแสงเบาๆ แสงสีแดงเหมือนเลือดสะท้อนในความมืด และเสียงกระซิบแผ่วจากที่ไหนสักแห่งดังขึ้นอีกครั้ง เธอจะไม่หนีไปไหนมาเรีย เธอเงยหน้ามองเพดาน กล้องวงจรขยับช้าๆตามเธอทุกการเคลื่อนไหว รอยยิ้มของชีคปรากฏบนจอเล็กๆบนผนัง พรุ่งนี้ฉันมีของขวัญสุดท้ายให้เธอ และในคืนนั้น เสียงฝีเท้าที่เดินวนรอบห้องเธอไม่หยุดจนถึงรุ่งสาง เสียงฝีเท้ายังดังวนอยู่รอบห้องของมาเรียตลอดทั้งคืน ทุกก้าวเหมือนมีใครเดินอยู่ตรงนอกกำแพง เธอนั่งกอดเข่ามือกำแหวนแน่นจนเลือดซึม กลิ่นโลหะจากแหวนนั้นคละคลุ้งปนกับกลิ่นน้ำหอมของชีค แสงอาทิตย์ลอดเข้ามาทางหน้าต่างบานเล็ก แต่ไม่มีความอบอุ่นเหมือนแสงของวันใหม่ มีเพียงความเย็นเยือกที่แผ่จากข้างใน เธอมองกระจกเห็นรอยแดงรอบนิ้วเหมือนถูกไฟลวก เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ลิซ่าก้าวเข้ามาพร้อมถาดอาหาร แต่สายตาเธอสั่นไหวไม่เหมือนเดิม มาเรียวันนี้เขาให้ฉันพาเธอไปข้างนอก ข้างนอกที่ไหน มาเรียถามทันที ห้องข้างล่าง ลิซ่าตอบเสียงเบา ห้องของของขวัญ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ไม่มีใครอยากลงไปที่นั่น มาเรียลุกขึ้นแม้ขาจะสั่นแต่ใจกลับแข็ง เธอไม่อาจอยู่นิ่งรอความตาย พาฉันไปเธอพูดชัด ฉันต้องรู้ว่าเขาคิดจะทำอะไร ทั้งคู่เดินผ่านทางเดินแคบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พื้นหินเย็นและมีกลิ่นชื้นเหมือนห้องใต้ดิน แสงไฟกระพริบเป็นระยะเหมือนเตือนถึงสิ่งผิดปกติ เสียงเครื่องจักรบางอย่างดังจากด้านล่าง เมื่อประตูเหล็กเปิดออก กลิ่นเลือดและน้ำยาฆ่าเชื้อพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง ลิซ่าปิดปากกลั้นหายใจ ส่วนมาเรียยืนนิ่งเหมือนร่างแข็งไปชั่วขณะ ในห้องนั้นมีตู้กระจกเรียงเป็นแถว ภายในมีชุดยูนิฟอร์มสายการบินหลายแบบ บางชุดมีชื่อปักว่าลิซ่า แอนนา และโซเฟีย แต่ไม่มีใครในนั้น มาเรียเดินช้าๆผ่านตู้กระจก มือเธอสั่นเมื่อเห็นสิ่งหนึ่งในมุมห้อง เป็นกระเป๋าเดินทางของเธอเอง วางอยู่บนแท่นไม้ พร้อมรูปถ่ายของเธอกับชีค พระเจ้าเขาเตรียมไว้หมดแล้ว เธอพึมพำ ลิซ่าดึงแขนเธอแรง อย่าแตะอะไรทั้งนั้น กล้องที่นี่บันทึกทุกอย่างเขาดูอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังขึ้นจากลำโพง ดีใจไหมมาเรียของขวัญของเธออยู่ที่นี่ทั้งหมด เสียงชีคดังชัดทั่วห้อง เธอมองไปรอบๆเหมือนหาทางหนี ประตูเหล็กปิดลงด้วยเสียงดังสนั่น ไฟในห้องสว่างขึ้นจ้า และสิ่งที่เธอเห็นทำให้แทบหยุดหายใจ ด้านหลังตู้กระจกมีร่างของผู้หญิงหลายคน พวกเธอนิ่งสนิท แต่ใบหน้าและผมยังคงสวยเหมือนเดิม ดวงตาเปิดค้างเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในวินาทีสุดท้าย มาริทรุดลงกับพื้นมือปิดปากแน่น พวกเธอทั้งหมดเคยเป็นของเขาลิซ่าพูดเสียงสั่น เขาเรียกที่นี่ว่าห้องของเจ้าสาว มาเรียน้ำตาไหลเธอส่ายหัวอย่างไม่เชื่อ ไม่จริงเขาไม่ใช่คน เสียงชีคหัวเราะอีกครั้ง ทุกคนที่ฉันรักต้องอยู่กับฉันตลอดไป ฉันเก็บความงามของพวกเธอไว้ เพื่อไม่ให้ใครพรากไปได้ มาเรียลุกขึ้นหัวใจเต้นรัว คุณบ้าไปแล้ว เธอตะโกนขึ้น เสียงสะท้อนกลับไปทั่วห้องเหมือนคำท้าทาย ทันใดนั้นผนังข้างหนึ่งเปิดออก เผยให้เห็นบันไดลงไปสู่ชั้นล่างอีก ลงมาเธอมาเรียของขวัญจริงๆอยู่ข้างล่าง เสียงของชีคดังขึ้นอีกครั้ง ลิซ่าส่ายหัวอย่าลงไปมันคือกับดัก แต่มาเรียกลับยืนขึ้นตรง ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เธอผลักประตูเหล็กเปิดแล้วก้าวลงบันไดทีละขั้น อากาศข้างล่างเย็นจัดจนเหมือนเดินในหลุมศพ แสงไฟสลัวส่องให้เห็นรอยเลือดบนพื้น เสียงหยดน้ำจากท่อด้านบนดังสะท้อนเป็นจังหวะ ทุกก้าวที่เธอเดินมีเสียงเหล็กเสียดสีกันเบาๆ ที่ปลายบันไดมีห้องกว้างส่องแสงสีแดง กลิ่นน้ำมันและเหล็กเผาแรงจนแสบจมูก ตรงกลางห้องมีแท่นโลหะขนาดใหญ่ บนแท่นนั้นมีแหวนหลายสิบวงวางเรียงกัน มาเรียหยุดนิ่ง ทุกวงมีชื่อผู้หญิงสลักไว้ เธอเห็นชื่อแอนนา โซเฟีย ลิซา และช่องสุดท้ายว่างเปล่าพร้อมป้ายชื่อมาเรีย เธอก้าวถอยหลัง แต่เสียงประตูปิดข้างบนดังขึ้น ชีคัตซานเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเยือกเย็น เจ้าสาวของฉันมาแล้ว คุณฆ่าพวกเธอทั้งหมด เธอตะโกน เขายกมือขึ้นช้าๆ ไม่ใช่ฆ่า ฉันแค่รักษา ความรักต้องไม่จบมันต้องอยู่ชั่วนิรันดร์ มาเรียสันเทา คุณป่วยทางจิต หรือเธอแค่กลัวที่จะยอมรับโชคชะตา เขาตอบ ชีคเดินเข้าใกล้เธอทีละก้าว แสงแดงสะท้อนใบหน้าเขาเหมือนปีศาจจากนรก เธอถอยจนชิดผนัง มือคว้าแท่งเหล็กที่วางอยู่ข้างๆ เขายิ้ม เธอจะทำอะไรกับของเล่นนั่นเหรอ ทำในสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรทำ เธอฟาดเหล็กใส่เขาเต็มแรง เสียงกระทบดังสนั่นจนห้องสะเทือน ชีคสะเถยแต่ยังยืนได้ เลือดซึมออกจากหน้าผากเป็นเส้นยาว เขาหัวเราะ เธอร้อนแรงเหมือนเดิม เธอวิ่งหนีไปทางมุมห้อง แต่เจอผนังอีกด้านที่เต็มไปด้วยหน้ากากผู้หญิง แต่ละหน้ากากเหมือนจริงจนน่าขนลุก พวกเธออยู่กับฉันเสมอเขาพูดช้าๆ เธอจะได้อยู่ด้วยกันในไม่ช้า มาเรียร้องลั่นพุ่งเข้าชนประตูเหล็ก เสียงดังสนั่นแต่ประตูไม่ขยับ ชีคเดินเข้ามาช้าๆ เลือดไหลประชุดสีขาวของเขา มือเขายื่นออกมากลับขึ้นไปกับฉันเธอ เราจะเริ่มพิธีใหม่ในคืนนี้ ทันใดนั้นเสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้นด้านบน ไฟทั้งห้องดับวูบเหลือเพียงแสงเทียนจากมุมไกล เสียงลิซ่าตะโกนมาเรียทางนี้ ช่องระบายอากาศเปิดอยู่ตรงกำแพงหลังแท่นโลหะ เธอรีบคลานเข้าไป ชีควิ่งตามแต่ถูกเปลวไฟลุกขึ้นกั้นทาง เสียงเขาตะโกนดังลั่นเธอจะไม่มีวันหนีได้ อุโมงค์แคบและเต็มไปด้วยฝุ่น มือเธอถลอกแต่ไม่หยุดคลาน ลิซ่ารออยู่ปลายทางเปิดฝาปิดเหล็กด้านบน ทั้งคู่โผล่ขึ้นกลางสวนหลังคฤหาสน์ อากาศข้างนอกเย็นจัด เสียงไซเรนแว่วมาไกลๆจากถนนใหญ่ ลิซ่ากระซิบฉันแจ้งตำรวจแล้ว เราต้องรีบก่อนเขาตามมา แต่เมื่อทั้งคู่หันกลับไปมอง ไฟจากคฤหาสน์ลุกโชนสว่างขึ้นท่ามกลางทะเลทราย เสียงระเบิดดังสนั่นอีกครั้ง และเงาร่างสูงในชุดขาวยืนอยู่ตรงประตูที่ไหม้ ชีคัตซานยังไม่ตาย เขาจ้องมาที่พวกเธอ ดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ร้ายที่ออกล่า เธอหนีไม่ได้มาเรีย เสียงลมทะเลทรายพัดแรงขึ้น กลิ่นควันปนเลือดลอยมาตามลม ลิซ่าจับมือเธอแน่น เราต้องวิ่งเดี๋ยวนี้ มาเรียพยักหน้าน้ำตาไหลขณะหันหลังให้คฤหาสน์ และในวินาทีนั้น เสียงหัวเราะของชีคยังคงดังสะท้อนตามหลัง เหมือนสัญญาว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งกลางคืนดังสะท้อนเข้ามาในอกของมาเรีย เธอยืนนิ่งอยู่หน้าวิลล่าหรูริมทะเลที่เคยเห็นในรูปถ่าย ตอนนี้มันเงียบเหมือนสุสาน มีเพียงแสงไฟสีทองกระพริบจากหน้าต่างบานเดียวด้านบนสุด เธอกำโทรศัพท์แน่นในมือ ไม่มีสัญญาณไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีทางหนี ลมทะเลพัดแรงจนผมเธอพันหน้า หัวใจเต้นเร็วเหมือนจะทะลุออกมา แค่นี้เธอก็กลับบ้านได้แล้วมาเรีย เสียงในหัวของเธอก้องเหมือนคำสัญญาที่ไม่เป็นจริง ภาพชายในชุดขาวที่เคยยื่นข้อเสนอ5 ล้านดอลลาร์ยังไม่เลือนหาย เขายิ้มอย่างเยือกเย็นในความทรงจำ ดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเขาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ ข้างในวิลล่ามีกลิ่นกำยานแรงจนแสบจมูก มาเรียค่อยๆก้าวเข้าไปทีละก้าว พื้นหินเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าเหมือนน้ำแข็ง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน เหมือนเสียงรองเท้าส้นสูงลากไปกับพื้นหินอ่อน เธอหยุดหายใจทันที ตาเบิกกว้างมองขึ้นไปยังบันไดหินโค้ง มีเงาเคลื่อนไหวผ่านไฟสีส้มที่กระพริบ ร่างนั้นสูงโปร่งและใส่ชุดสีขาวเหมือนในคืนนั้นที่ดูไบ มาเรียหันหลังจะหนี แต่ประตูปิดเสียงดังสนั่น ลมหายใจของเธอสั่น เสียงฝีเท้าเริ่มลงมาทีละขั้น เธอวิ่งผ่านห้องโถงที่เต็มไปด้วยกระจกและรูปภาพ ทุกภาพคือใบหน้าผู้หญิงในชุดเครื่องแบบสายการบิน บางคนยิ้มบางคนร้องไห้ แต่ทุกรูปมีบางอย่างเหมือนกัน รอยสัญลักษณ์รูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่ที่ลำคอ เธอชะงัก มือเธอสั่น เพราะรอยแบบนั้นเพิ่งปรากฏบนคอของเธอเมื่อคืน ตอนที่ตื่นขึ้นมาในห้องโรงแรมที่จำไม่ได้ว่าเข้ามาได้อย่างไร เสียงเรียกชื่อเธอดังจากด้านบน มาเรีย มันนุ่มนวลแต่เยือกเย็นเหมือนน้ำแข็งละลายในเลือด เธอกลืนลมหายใจแล้วพยายามวิ่งออกไปทางหลังบ้าน ลานหลังบ้านทอดยาวสู่ชายหาด มีรถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ ไฟท้ายกระพริบเหมือนมีคนรออยู่ข้างใน เธอรีบวิ่งเข้าไป มือสั่นเปิดประตูแล้วพุ่งเข้าไปนั่ง แต่ในวินาทีนั้นกลิ่นกำยานก็ลอยมาอีกครั้ง และเสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากเบาะหลัง เธอปฏิเสธข้าอีกครั้งใช่ไหม เสียงนั้นคือเสียงของชีค เธอหันกลับไปช้าๆ เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยในความมืด เขายื่นกล่องกำมะหยี่สีแดงให้ ข้าจะถามอีกครั้งมาเรียเธอจะเป็นของข้าหรือไม่ น้ำตาไหลออกมาทันที ไม่ฉันมีคู่หมั้นแล้วปล่อยฉันไป เธอกรีดร้อง มือคว้าประตูแต่ถูกล็อกจากด้านใน ชีคหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาเย็นจนขนลุก คนที่ปฏิเสธข้าไม่มีใครได้กลับบ้าน มาเรียพุ่งตัวออกทางหน้าต่างรถ กระจกแตกเสียงดัง เธอคลานออกมาเลือดไหลเต็มแขน ลมทะเลตีเข้าหน้าแรงจนแทบหายใจไม่ออก แต่เธอยังวิ่งวิ่งไปตามหาด เธอเห็นแสงไฟจากบ้านเล็กๆไกลออกไป ได้ยินเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้างหลังมีเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ไฟหน้ารถส่องไล่มาเหมือนสัตว์ล่าเหยื่อ ทรายใต้เท้ากลายเป็นโคลนหนืด เธอล้มลงหลายครั้งแต่ยังพยายามลุก เสียงปืนดังหนึ่งนัด กระสุนเฉียดแขนขวาไปเพียงไม่กี่นิ้ว เธอหันกลับไปเห็นชีคถือปืนอยู่ข้างรถ แต่ก่อนที่เขาจะยิงอีกนัด แสงไฟสีน้ำเงินก็สาดเข้ามาจากอีกด้านของชายหาด เสียงไซเรนดังลั่นกลางความมืด รถตำรวจดูไบแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชีคหันไปมองแล้วสบถเสียงต่ำ เขาขึ้นรถแล้วขับหนีหายไปในความมืด เจ้าหน้าที่3คนวิ่งเข้ามาหาเธอ แต่ใบหน้าของพวกเขาไม่มีโลโก้หน่วยงานใดๆ สายตาเย็นชาเหมือนคนไม่มีจิตใจ คุณมาเรียใช่ไหม หนึ่งในนั้นถามเสียงเรียบ เธอพยักหน้าอย่างหวาดกลัว ชายคนนั้นยื่นมือมาช่วย แต่ทันทีที่เธอแตะมือเขา กลิ่นกำยานก็ลอยขึ้นมาอีกครั้ง เธอถอยหลัง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ไม่ใช่ตำรวจจริงใช่ไหม ชายอีกคนหัวเราะในลำคอ เรามาเพื่อพาเธอกลับไปหาเขา มาเรียวิ่งสุดแรงอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหนักตามมาติดๆ เธอพุ่งเข้าไปในป่ามะพร้าวข้างชายหาด กิ่งไม้บาดแขนจนเลือดไหล แต่เธอไม่หยุด ในความมืดเธอเห็นแสงไฟอีกดวงหนึ่ง เป็นกระท่อมไม้เก่า ประตูเปิดแง้มเหมือนมีใครอยู่ข้างใน เธอผลักเข้าไป ภายในมืดสนิทมีเพียงกลิ่นควันไฟอ่อนๆ เธอได้ยินเสียงกระซิบจากมุมห้อง อย่าส่งเสียงเขามีตาอยู่ทุกที่ เธอหันไปเห็นหญิงชาวฟิลิปปินส์อีกคนในสภาพโทรม ผมเธอยาวพันหน้าเสื้อสายการบินขาด เธอก็เคยเป็นเหมือนฉัน หญิงคนนั้นพูดเสียงสั่น พวกเราทุกคนคือของเล่นของเขา มาเรียถอยหลังด้วยความตกใจ หญิงคนนั้นยื่นกล่องไม้เล็กๆให้ นี่คือสิ่งเดียวที่จะหยุดเขาได้ ในกล่องมีจี้รูปพระจันทร์เสี้ยว เหมือนรอยที่อยู่บนคอของเธอ ทันใดนั้นเสียงประตูด้านนอกก็เปิดแรง แสงไฟฉายเข้ามา ชายในชุดขาวหลายคนวิ่งเข้ามาพร้อมเสียงตะโกน หญิงที่อยู่ในกระท่อมผลักมาเรียออกทางหลังบ้าน หนีไปอย่ามองกลับมา มาเรียวิ่งไปตามเส้นทางแคบๆที่เต็มไปด้วยโคลน เสียงตะโกนดังตามหลังมาใกล้ขึ้น เธอกำจี้ในมือแน่น แต่ยิ่งถือมันไว้รอยบนคอของเธอก็ยิ่งแสบ ในระยะไกลเธอเห็นแสงเรือเล็กใกล้ชายฝั่ง ชายชราคนหนึ่งโบกมือเรียก เร็วขึ้น เธอกระโดดลงน้ำเย็นจัด ว่ายเข้าไปสุดแรงจนมือแตะขอบเรือ แต่ทันทีที่เธอขึ้นมา ชายชรากลับมองหน้าเธอด้วยรอยยิ้มประหลาด เขาบอกให้ข้ามารับเธอ เสียงเครื่องยนต์เรือสตาร์ท แสงไฟจากฝั่งเริ่มห่างออกไป มาเรียตัวสั่นด้วยความกลัว เธอหันกลับไปมองชายชรา และเห็นสร้อยจี้พระจันทร์เสี้ยวแบบเดียวกันห้อยอยู่บนคอเขา ในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าการหนีของเธอเพิ่งเริ่มต้น และไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เขาก็จะตามมาเสมอ